อ่ะมาครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถนะครับที่ร้านนะครับ ตอนนี้ก็ มันก็มีเข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็หลายคันอยู่นะครับ มีทั้งรถเล็กนะครับ รถใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเผื่อ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ เดี๋ยวเริ่ม <coughs> ตั้งแต่ข้างนอกก่อนนะครับ ก็จะเป็นรุ่น L32 นะครับ 3218 นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเนี่ยจะอยู่เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ มีเป็นด้านหน้านะครับ ข้างหลังจะเอาเป็นผานไถก็ได้นะครับ ตัดหญ้าก็ได้นะครับ เลือกเอานะครับจะเอาผานไถหรือตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าใหม่นะครับ 3218 DT นะครับ ตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่ 259,000 นะครับ ถ้าเป็น SP จะเริ่มต้นอยู่ 289,000 นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเหมือนกันนะครับ ก็มีหลายคันนะครับ ลูกค้าลองมาเลือกได้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเดิมๆแหละนะครับ เครื่องเกียร์อะไรเดิมๆนะครับ สภาพดี เครื่องเกียร์ดีนะครับ3218นะครับ32แรงนะครับ3สูบตัวจะเท่ากันกับ40นั่นแหละนะครับ อย่างคันนี้ปี65นะครับใบดัน 1,500 นะครับ จะอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับ อันนี้เป็น3218 SP นะครับ เป็น คันล่างนะครับ แล้วก็จะมีอีก คันหนึ่งจะเป็นคันบนนะครับ อันนี้เป็นคันบนนะครับ ก็เผื่อแบบ ลูกค้านะครับ เอาไปใช้ประเภทแบบสมมติมีคันนานะครับ หรือว่าเป็น ยกล่องมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท้องมันจะโล่งนะครับ อย่างตัวนี้ใบดันนะครับฐานหลังนะครับ อยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ299,000 บาทนะครับ สภาพดีเครื่องเดิมๆเกียร์เดิมๆท้ายเดิมนะครับ ท้ายยังไม่เคยแกะเลยนะครับซีลล้อซ้ายขวานะครับ เดิมๆนะครับ จะเปลี่ยนเป็นตัดหญ้าก็ได้นะครับ นี่ SP นะครับ ตัวใหม่ๆนะครับ ราคาไม่ข้าม 300,000 นะครับ อันนี้เป็นรถขุดนะครับ U35 นะครับ ปีประมาณปี62นะครับ62หรือ64แหละผมจำไม่ได้นะครับ สีเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ คนนี้สีเดิมๆนะครับ แท็กเถิกอะไรยังดีนะครับ คันนี้ 409,000 บาทนะครับ 409,000 บาท U35 นี่นะครับ 3.5 ตันนะครับ 32นะครับ อย่างที่บอกนะครับ32 DT จะเริ่มต้นอยู่ 259,000 นะครับ อย่างคันนี้ 47 DT นะครับ47แรงนะครับ4สูบนะครับ คันนี้ก็ เพิ่งเก็บงาน ออกมานะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับรถเดิมเป็นรถไล่นะครับ คือพวกเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำนะครับ เก็บภายนอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็เก็บงานไอ้พวกถ้าเกิดมันมีรั่วซึมอะไรตรงนี้ผมก็จะเก็บให้นะครับเปลี่ยนให้ลูกหมากคันส่งอะไรพวกนี้เปลี่ยนให้นะครับ 319,000 บาทมีใบดันแล้วก็ผาหลังนะครับน่าใช้อยู่นะ47นะครับก็ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับรุ่นอมตะละนะครับ เก่าปีแต่ถือว่าใช้งานตอบโจทย์ระบบเกียร์อะไรมันเหมือนรถรุ่นใหม่ๆพวก50นะครับ อันนี้ L47 นะครับ47นะครับ แล้วก็ยันม่านะครับยันม่าอันนี้ยันม่า26แรงนะครับแต่คันนี้ เดี๋ยวลูกค้ากำลังคุย กับไฟแนนซ์อยู่นะครับ กำลังยื่นเรื่องนะครับกับยันม่านะครับยันม่าก็จะผ่อนได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น51แรงนะครับ2คัน51แรงเหมือนกันนะครับ มีใบดันผันหลังนะครับ คันนี้ ดาวอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับดาว 40,000 เอ้ยไม่ใช่อ๋อนี่ดูผิดนะครับ ดาว 110,000 บาทนะครับ 110,000 บาทผ่อนปีละ 77,000 นะครับรถ800 ชั่วโมงสภาพเดิมๆนะครับ ยันม่า YM 351A นะครับ51แรงนะครับตัวนี้ จะดีในเรื่องของเกียร์นะครับ เกียร์เนี่ย1 2 3เนี่ย นะครับ มันจะไปเหมือนกับรุ่น L5228 รุ่นใหม่ของคูโบต้า เวลาไล่เกียร์ตรงนี้ มันจะ smooth นะครับ มันไม่เหมือนแบบ gen ก่อนเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี้ยมันจะดังนะครับกากกากกากนะครับเวลาไล่เกียร์1 2 3 4แต่ตัวนี้มันจะเงียบนะครับ ก็ยันมาผ่อนได้นะครับจัด ไฟแนนซ์กับยันมาเลยนะครับผ่อนได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจจะโทรมาได้เลยนะครับก็จะมี51นะครับมี26แรงนะครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวรอดูลูกค้าประเมินอยู่นะครับ แล้วก็40นะครับ40 40 DT 40 SP นะครับ40 SP ก็ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับ SP นะ SP นี่คือตัวหลังนะครับ ตัวหลังนะครับถ้าเกิดเป็น DT ตัวนี้จะเป็นตัวก่อนนะครับต่างปีนะครับต่างปี ถ้าเป็น 40 DT จะเริ่มต้นอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะ อุปกรณ์หน้าหลังครบนะครับ40 DT 40 SP อย่างคันนี้ก็อยู่ที่ 379,000 นะครับรถก็จะเดิมๆนะครับเครื่องเกียร์เดิมๆนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังครบนะครับ 379,000 บาทนะครับ สองคันนี้นะ นี่สองคันนี้นะครับ 379,000 บาท สภาพเดิมนะครับเครื่องเกียร์เดิมๆ อันนี้ 40 DT นะครับ แล้วก็ เก่าหน่อยนะครับ จะเป็น 34 นะครับ 34 แรงตอนนี้ตัวเปล่านะครับ 129,000 บาทนะครับ ตัวเปล่าเอาไว้ใช้แบบเผื่อไปตัดหญ้าพ่นยาอะไรเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปนะครับ ก็ถือว่า เอาได้นะ 34 นะครับ รถอมตะนะครับ ยอดนิยมนะครับ อะไรหาง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แต่มันก็ต้องเผื่อซ่อมบำรุงหน่อยนะครับ เพราะรถมันก็ หลายปีแล้วนะครับ รถประมาณปี 51 นะครับ ทีนี้รถเล็กนะครับ อันนี้ B27 นะครับ 27 แรงนะครับ เป็นตัว S นะครับ อันนี้รถปี 65 นะครับ เลขไมล์อยู่ใช้น้อยนะ 300 ชั่วโมงนะครับ 300 ชั่วโมง มีใบดันหน้านะครับ มี เครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ คันนี้279,000 บาทนะครับ 279,000 บาท มีใบดันนะ เป็นของตาช้างเลย ก็จะเป็นคันบนแบบนี้นะครับ รถ สภาพเดิมๆนะครับทั้งคันเลยนะครับ ยางเยิงเลยสวยนะครับ เนี่ยสำหรับ เผื่อลูกค้าเอาไปใช้แบบ ในสวนพื้นที่แคบๆนะครับ พื้นที่แคบๆเรียบๆอะไรเงี้ยก็เผื่อไปดันอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเอาตัดหญ้านะครับมุดๆเอาพวกหลังคาออกนะครับ ถ้าเกิดมันติดกิ่งติดอะไรก็นะครับ เอาออกได้นะครับ ก็รถเล็กแต่อเนกประสงค์นะครับสำหรับ B2740 นะครับ ตัวนี้ก็สูงสุดและห่วงโซ่ของรุ่น B นะครับ ก็คือ 27 แรงนะครับขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ 279,000 บาทนะครับ รถใหม่ตัวเปล่านี่ก็ 300,000 กว่าแล้วนะ ตัวเปล่าๆไม่มีอุปกรณ์เนี่ย ก็ประหยัดได้เป็นแสนนะ 300 ชั่วโมงเองนะครับสำหรับ B27 นะครับ อันนี้ B2401 นะครับ อันนี้ 40 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางเรียบนะครับ เป็นยางเรียบก็ เหมาะกับสวนทุเรียนนะครับ ตัดสวนทุเรียนอันนี้ติดไอตัดหญ้านะครับ ใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องรถ 40 ชั่วโมงนะครับ เดิมๆ 40 ชั่วโมง รถปี 67 นะครับ เลขมาอยู่ 40 ชั่วโมง รถใหม่เลย สภาพใหม่ๆ มีตัดหญ้าให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เหมาะกับสวนทุเรียนเป็นอย่างมาก หรือว่า สนามกอล์ฟอะไรพวกนี้ที่ว่า เราไม่ต้องการให้ เวลาเหยียบอ่ะ มันจะได้ไม่ย่ำนะครับ พื้นที่จะได้แบบไม่เป็นร่องเป็นอะไรเงี้ย เป็นรอยแบบรถเนี่ย ถ้าเกิดเป็นไอ้ ฟันปลาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า เวลาย่ำรอยมันยุบนะครับ อย่างนี้มันไม่เป็นรอยนะครับ ก็ เหมาะกับสนามหญ้าหรือว่าพื้นที่เรียบๆนะครับสวนทุเรียนเนี่ยเขาใช้กันเยอะนะครับ รุ่นนี้2401นะครับ40 ชั่วโมงนะครับ ปี 67 359,000 บาทนะครับ รถใหม่ตกอยู่ 490,000นะครับ ใช้ไป 40 ชั่วโมงนะครับ 40 ชั่วโมงก็ หายไปแสนกว่าบาท นะครับอันนี้รถเล็กนะครับสนใจโทรมาได้นะครับ ส่วนสภาพใหม่ๆนะครับสภาพใหม่ๆเลยอ่ะต่อไปนะครับ MU 49นะครับ49แรงนะครับ MU ก็จะเป็นรถ ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ สำหรับงานไร่นะครับน้ำหนักตัวเยอะ คันนี้ 399,000 บาทนะครับมีใบดันแล้วก็มีพันหลังนะครับสภาพเดิมๆนะครับสีเดิมๆทั้งคันเลย ใช้งานอยู่ประมาณเกือบ 2,000 ชั่วโมงนะครับตัวนี้49นะครับ ก็ เครื่องบล็อกเดียวกันกับ50 L50 นะครับแต่ตัวมันใหญ่กว่านะครับยางเยิงคนละเรื่องนะครับน้ำหนักตัวคนละเรื่องนะครับM70 นะครับ M70 M70 489,000 ใบดันผันพวนนะครับ รถปี58เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะครับพร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ อ่ะดูตัวต่อมาอันนี้40นะครับ40 DT ก็อย่างที่บอกจะเริ่มต้นอยู่ที่299,000 บาทนะครับอย่างคันนี้309,000 บาทใบดันผาหลังนะครับคันนี้ L40 DT นะครับ อันนี้ L50 DT นะครับ50 DT ก็จะอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ยางหน้า <coughs> ยางหน้าหลังยางหลังสภาพดีเลย นะครับ 2,000 ชั่วโมง เดี๋ยวลองดูเครื่องนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีวิวให้อีกทีนึงนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้ 389,000 บาทนะครับ L50 DT นะครับ ใบดำแล้วก็ผานพวนนะครับ <coughs> คันนี้ L32 นะครับ32 DT ก็อย่างที่บอกนะครับใบดันผันหลังมันจะอยู่ที่ 259,000 นะครับ ก็น่าใช้นะ คือรถมันพื้นฐานมันใช้งานไม่หนักอ่ะมันจะไม่ค่อยโทรมนะครับถ้าเกิดเป็นประเภท36 40มันจะใช้งานหนักกว่านะครับพื้นฐานรถมันก็จะค่อนข้าง ช้ำค่อนข้างโทรมนะครับ32มันงานเบา เนี่ยพวกยางหลังยังเป็นยางเดิมนะ เปลี่ยนแค่ยางหน้าใหม่นะครับ ปี62นะครับคันนี้ใบดันผาหลังหรือไม่จะเอาเป็นตัดหญ้าก็ได้ 259,000 บาทนะครับ น่าใช้นะครับ มันไม่ค่อยจุกจิกนะครับ32เนี่ย เอาไว้ใช้งานเบาๆนะครับ ตัดหญ้าพ่นยาอะไรเล็กๆน้อยๆเอาได้นะครับ ดันเดินเกียร์อะไรนิดๆหน่อยๆนะ คือ มันก็คงสู้รถใหญ่ไม่ได้หรอก แต่ว่าพูดถึงการใช้งานแบบส่วนตัวอะไรพวกนี้เอาได้นะครับอเนกประสงค์นะครับ งานเบาๆทั่วๆไปนะครับ ราคาก็ไม่แรงมาก 259,000 นะ ตัวนี้ 32 นะครับ ก็ตัวเท่ากันกับ 40 นั่นแหละ แต่ว่าหน้ายางอะไรพวกนี้มันก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ นิ้วนึง แต่เครื่องอะไรบล็อกเดียวกันตัวเท่ากันหมดนะครับอารมณ์อะไรใช้ตัวเดียวกันนะครับ ไส้ในก็ 40 เขาก็อาจจะแรงกว่าหน่อยนะครับ อย่าง 47 SP คันนี้ก็จองแล้วนะครับ คันนี้ก็จะไปส่งที่ ระยองนะครับ <coughs> อันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวรอส่งนะครับ เดี๋ยวเช็ดอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ ลูกค้านัด ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ นัดส่งอาทิตย์หน้า ส่วนรถปรับสภาพด้านหลังนะครับ อย่างคันนี้ก็ 95 นะครับ เดี๋ยวกำลังเก็บงานนะครับ เก็บสีเก็บอะไรนะครับ คันนี้ รถเครื่องเกียร์อะไรปกตินะครับ อันนี้ก็แค่ยกฝากระโปรงลงมาเฉยๆนะครับ เก็บสีนะครับ หลักๆก็สีเดิมๆนั่นแหละนะครับ ก็ปรับสภาพภายนอกนะครับ อย่างพวกนี้เครื่องอะไรไม่ได้ไปยุ่งนะครับ ด้านล่างอะไรก็สีเดิมๆนะครับ ก็ รถมันรถดันดินนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ แต่คันนี้รถ ปี 62 นะครับ ปี 62 นะครับ ก็ ด้านท้ายไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ด้านท้ายไม่ได้ใช้ใช้แต่ส่วนใหญ่ใช้ด้านหน้านะครับ ก็กำลังเช็คให้นะครับเนี่ยพวกลูกหมูลูกหมากนะครับ แล้วก็เดือยหมูอะไรดูให้หมดละนะครับ เดี๋ยวเป็นยางให้ใหม่4เส้นนะครับสำหรับ M95 นะครับ แล้วก็จะมีพวก L50 นะครับ L50 SP อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรถเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวกำลังล้างเก็บงานเก็บอะไรอยู่นะครับ รถก็เครื่องเกียร์อะไรดีอยู่นะครับ ปกตินะครับ ก็เดี๋ยว ล้างเลิ้งเก็บอะไรมันสวยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว คลอดออกมายังไงก็ เผื่อสนใจนะครับ ก็จะได้โทรติดต่อได้นะครับ อย่างคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ คันนี้ก็ไปภาคใต้นะครับ อันนี้จัดส่งภาคใต้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ สนใจรถไถมือสองนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับ